ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็จะว่าเกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยของนะคะในวันที่นะคะจะสอบปลายภาควันสุดท้ายของสอบปลายภาคด้วยนะคะ ซึ่งก็อ่านหนังสือเตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งว่าสอบปลายภาคก็ได้ว่าเกียรติด้วยไม่เกียรติได้ยังบ้างเลยนะคะจะว่าสอบปลายภาคก็รู้สึกว่า รู้สึกดีใจแล้วก็อ่านหนังสือแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ดู ว่าซึ่งอ่านหนังสือแล้วก็ที่ดูเวลาก็รู้สึกว่า เรียนรู้ก็สอบไปแล้วนะคะสอบสุดท้ายด้วยนะคะ สอบปลายภาคของสอบสุดท้ายได้นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าวิชาหลักด้วยนะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษประมาณเนี้ยนะคะ ทุกคนค่ะจะเป็นยังไงบ้าง แล้วนะคะเราจากนี้จะว่าตัวต่อกันต่อไปต่อมาเลยนะคะเพราะว่ามีการอะไรบ้างส่งเสริมด้วยนะคะอ่านหนังสือเตรียมตัวแล้วก็สอบเสร็จแล้วก็ยังไงค่ะวันสุดท้ายนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าประทับใจสอบเสร็จแล้วว่า อีว่าทำไมไม่ออกแต่ว่าใจอีกหนึ่งนะรู้สึกว่าก็ รู้สึกประทับใจแล้วยังดีนะคะ เดี๋ยวตัวอ่านหนังสือเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยสอบก็ได้นะคะ จะได้เกรด A เกรด B เกรด A ก็โอเค แล้วก็เกรด B ก็โอเคอยู่แล้วก็ซึ่งว่า ประทับใจแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรไปดูเกี่ยวกับสอบปลายภาควันอาทิตย์อย่างไรไปดูกันดีกว่าค่ะ มาดูอ่านหนังสือของทุกวิชาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ซึ่งว่าสอบปลายภาคอย่างนี้เลยนะคะไหวมากเลยนะคะ สอบปลายภาคนั้นจะไวหน่อยนะคะ ก็ ถ้าเดี๋ยวเดือนหน้าจะใกล้เทอม2แล้วนะคะทุกคนทุกคนเรียนภาคพิเศษเท่านั้นด้วยนะคะซึ่งนอกจากนี้ว่า ทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าหนังสือเตรียมตัวแล้วก็สารชำระให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งว่าน่าจะสรุปก็ยังดีนะก็โอเค แต่ว่าบังเอิญแล้วก็ ซึ่งว่าหนังสือเตรียมตัวให้เต็มที่อีกด้วย มีข้อสอบแล้วมีข้อน่าจะออกสอบหน่อยออกสอบหน่อยนะคะ ซึ่งออกสอบก็ยังดีออกสอบจะโอเคนะคะ ซึ่งว่า ออกสอบด้วยเนาะซึ่งว่าประทับใจมีหัวข้อเขียนมีสรุปอย่างไรบ้างนะคะว่า ซึ่งเด็ก ความรู้ได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปวิชาเตรียมตัวจากปากกาดินสอแล้วก็ซึ่งว่าประมาณเนี้ยทุกคนจะมีอย่างไรนะคะมีข้อสอบด้วยนะคะ ซึ่งเราจะลองดูวิธีสังเกตนะคะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นน่าจะตื่นเต้นไปหน่อยอีกด้วยทั้งหลายทาง ได้มีหัวข้ออีกนะคะหัวข้อเขียนเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็รู้สึกว่า ดังใหญ่หนึ่งนะคะว่าอันนี้จะออกสอบเยอะออกสอบเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่น้อยๆนะคะซึ่งถ้าใช่น้อยๆก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้เครียดซีเรียสอีกนะคะ ซึ่ง ต่อหัวข้ออันนี้หัวข้อจะเป็นอย่างใดหนึ่งนะ วงจรชีผลิตภัณฑ์แล้วก็ถือว่า น่าจะถึงน้อยวงจอชี้ผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ออกจะออกง่ายสอบง่ายมากเลยค่ะ ข้อกาและข้อเขียนด้วยนะคะ ซึ่งต่อมาจะด้วยนะคะ เพราะว่ามีออกสอบจะเป็นสอบปลายภาคอีกเช่นกัน มีหัวข้อหนังสือด้วยนะคะ เพราะว่าหัวข้อจะมีนี่ผู้ผลิตผู้ตัวแทนผู้ค่าส่งแล้วก็ผู้ผลิตผู้อะไรบ้างนะคะ ผู้ค้าปลีกผู้บริโภคด้วยนะคะ จะว่ายังมีการตลาดการส่งอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าตุ้มเบ้อ่านหนังสือแล้วนะคะทุกคนตุ้มเบ้อ่านหนังสือแล้วนะคะ เพราะว่ายังใดหนึ่งแล้วหนังสือทุกวิชาทุกรอบด้วยนะคะ อิสตานะคะ เพราะว่าเราต้องการเป็นเด็กๆหัวกะทิให้ได้เราเล่นถือปากกาหนังสือสอบไปประมาณโยย อุปกรณ์แล้วถ้าสอบปลายภาคนะคะ จะไปเตรียมตัวอุปกรณ์เครื่องเขียนทั้งหมดการเรียนทั้งหมดด้วยนะคะ การเรียนจะเป็นเครื่องเขียนนะคะ จะเป็นปากกาสีน้ำเงินปากกาสีแดงประมาณนี้นะคะ ปากกาสีดำแล้วก็ปากกาลบคำผิดนะคะ ซึ่งต่อจากด้วยไปใช้ไปสอบด้วยนะคะ จะเป็นไม้บรรทัดกล่องดินสอและสมีต่างๆนะคะสว่ารู้สึกเป็นยังไงลอโซ่คุณมีด้วยนะคะลอโซ่ก็มีนะจะเป็นปากกาลอโซ่แต่ไม่ได้ซื้อหรอกใช่ไหมแต่ไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหมแต่ว่าเสียดายจังเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะใช้ไปเยอะเป็นยังไงบ้างพอสมควรด้วย ซึ่งปากกานี้น่าจะใช้ดีใช้ติดด้วยนะคะ ใช้ดีจะใช้ติดนะคะ แต่ว่าปากกาก็ยังดีกำลังดีหน่อยนะคะ เพราะว่าน่าจะใช้แบบหัวเล็กเลยนะคะปากกาอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งจะเป็นทำงานรายงานกลุ่มก็ส่งไปนะคะ จะเป็นสอบปลายภาคของเราด้วยนะคะ ซึ่งเราจะเป็นปากกาดำแล้วก็ปากกานี่สีดำกับสีน้ำเงินด้วยนะคะ จะเป็นในอีกด้วยนะคะจะว่ารู้สึกได้อย่างไรแล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วว่ามันใช้ไปเรียนไว้ใช้ข้อกาข้อเขียนไว้เขียนได้นะคะ ทุกๆคนแล้วก็แต่ว่าอิสระทุกคนด้วย ทุกๆคนคะมีอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่า แล้วทุกคนใจร้อนเกินนะคะ เพราะว่ามีวิชาหลักด้วยนะคะ จะว่ามีเศรษฐศาสตร์ของปวสของ1 ปีที่แล้วนะคะใช่ไหมกันนะพี่แต่ยังไม่เสร็จแต่มีเยอะเลยนะคะ น่าจะนิดเดียวเองนะคะมีจะสรุปมีเยอะเท่าไรเลยนะคะ น่าจะของเก่าไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เกล็ดเลยละในวิชาแล้วก็เศรษฐศาสตร์ทั้งนั้นนะคะ เศรษฐศาสตร์ด้วยนะคะ ซึ่งต่อจากว่ามันเป็นได้อย่างไรอันนี้ตรงแผ่นนี้เราจะโดนน้ำร้อนการน้ำร้อนมาก่อนนะคะ การน้ำร้อนเป็นยังไงอีกด้วย ซึ่งแฟ้มนะคะส่งแฟ้มนะคะ ไว้ใส่กระดาษ A4 ได้ด้วยใส่กระดาษรายงานก็ได้นะคะ ซึ่งแฟ้มนี้นะคะนี่เขียนกำลังสมัครเรียนอยู่นะคะแต่เรียนภาคสมทบภาคพิเศษเพื่อว่าไว้สอบภาคก็ด้วยว่าเสร็จอย่างไรแล้วก็จะมี เกียรติของเราเนี่ยนะคะ แต่ว่า เราต้องเตรียมปากกาก็ไว้สอบ แต่ว่ามีปากกาไว้สอบด้วยนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์คือเขียนอุปกรณ์การเรียนทั้งหมดด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นปากกาดินสอพวกเราด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรมีหมีมีรถโซ่ก็สิ่งอย่างไรบ้างด้วยจ้า
ทำได้ง่าย
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยนะคะ ก็
เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่ง
ของเราสอบปลายภาคนะคะ มหาลัยของเราซึ่งว่า
ดีครับ ดีครับ
วันนี้สอบปลายภาคเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาสอบภาคเรียนที่ 2 นะคะ ของเทอมหน้า เทอมหน้าด้วยนะคะ เดือนหน้าจะใกล้เทอม 2 แล้วนะคะ ภาคเรียนที่ 2 เทอมหน้าด้วยนะคะ ซึ่ง
ติดตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิด
นะคะทุกคนคะ ซึ่งว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้กำลังใจทุกคนแล้วก็
คำถามใหญ่
ว่าอย่างใดหนึ่งนะคะ
ทำไมไม่เอาโมเดลจริงๆ ไปใช้
สม่ำเสมอแล้วก็อยากให้ทุกคนสามารถต่อด้วยนะคะ
มีข้อจำกัดอะไร
ก็สบายแล้วนะคะทุกคน ก็จะว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องหมีนะคะ ให้กำลังใจนะคะ กดไลค์ กด love กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe นะคะ ช่องหมีนะคะ ถ้าใครสะดวกและไม่สะดวกช่องหมีติดตามด้วยนะคะ ช่องหมีฝากกดไลค์กด love นะคะ ช่องหมีให้กำลังใจหมีนะคะ ใจหมีเสมอ ช่องหมีติดตามด้วยนะคะ ก็จะว่าหมีมีความสำคัญนะคะ ก็จะด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าพรุ่งนี้หนูจะไป หมีจะไปสมัครนักแสดงพิธีกรเวิร์คพอยท์ 23 จะเป็น หมีจะไปเป็นนักแสดงพิธีกรช่องวัน ช่อง GMM ประมาณเนี้ย ช่อง
ขอบคุณมากอาจารย์ชวลิตครับ
ช่อง 7
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่อง 8 ประมาณเนี้ย มีจะไปให้ไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนจ้า บ๊ายบาย